ห้า เทคนิคเปลี่ยนชีวิตพิชิตเป้าหมาย เพื่อสรรสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์ค่ะ ห้า เทคนิคหยุดความคิดลบเรื่องดราม่า อันไหนจริง อันไหนปลอม เครียดอะไร หงุดหงิดอะไร ในหัวคิดอะไร ยิ้มให้กับคนที่อยู่ข้างหน้า แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ การมีปัจจัยที่ดีก็ส่งผลที่ดีกับชีวิตของเรา อย่างเช่นการมีบ้าน ที่ทำให้เราใช้ชีวิตอิสระมากขึ้น ก็ส่งผลให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ การซื้อบ้านถือเป็นเส้นชัยหนึ่งของชีวิตที่หลายๆคนอยากพิชิตให้ได้ เพราะบ้านก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของชีวิตเราอีกด้วย สวัสดีค่ะ พบกับครีมในรายการ CRAFT the Creative Life และนี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วค่ะ วันนี้ครีมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ห้า เทคนิคเปลี่ยนชีวิตพิชิตเป้าหมาย เพื่อสรรสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์ค่ะ ท่ามกลางเรื่องเครียดมากมายจนทำให้บรรยากาศในรอบตัวของคุณเองเริ่มจะไม่มีความสุข เพราะความคิดลบไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่ถูกใจไปเสียหมด อย่างการมีพื้นที่ในการผ่อนคลายในชีวิต ก็เป็นสิ่งทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้น Facility ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้มากขึ้น มาดูกันค่ะ ห้า เทคนิคหยุดความคิดลบเป็นความคิดบวก เปลี่ยนมุมมองชีวิตมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ มากันที่เทคนิคแรกเลยค่ะ มีสติ รู้จักสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้น มีทั้งอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา และอยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นการเปลี่ยนแปลงต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น สภาพฟ้าดินอากาศ หรือความคิดของคนอื่น ไม่ต้องพยายามเข้าใจและควบคุมไปทุกอย่าง เพราะไม่มีทางเป็นไปได้ การที่เราตระหนักรู้ว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ แล้วยอมรับมันก็สามารถหยุดความคิดลบ ๆ ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ในปัจจุบันมีสื่อสังคมออนไลน์มากมายให้เราติดตามเป็นกระแสเยอะแยะไปหมด บนโลกโซเชียลมีทั้งข่าวปลอมเรื่องดราม่าและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย จนทำให้เราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม โอ๊ยปวดหัวสุดๆเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ เทคนิคที่สองนั่นก็คือเสพสื่ออย่างมีสติ เดี๋ยวนี้มีข้อมูลปลอมค่อนข้างมาก ดังนั้นควรตรวจสอบถึงแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือด้วย หรือถ้ารับมือกับข้อมูลด้านลบพวกนี้ไม่ไหว ลองวางมือถือไว้ไกลๆตัว แล้วหาอย่างอื่นทำแทน ถ้าหากวันไหนมีเรื่องวุ่นๆให้คิดตลอดทั้งวัน สติก็อาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สติแตกได้เลยนะคะ เทคนิคที่สามเลยก็คือ ฝึกทำสมาธิ การฝึกทำสมาธิจะทำให้เราโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกถ้ามีสิ่งรบกวนเข้ามา ก็ให้รับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่รบกวนนั้น แล้วพยายามดึงสติของเรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจให้ได้ เมื่อจิตใจสงบ ความคิดก็ไม่ฟุ้งซ่าน พลังลบรอบด้านก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ เทคนิคที่สี่ จดบันทึกอารมณ์ความคิด เทคนิคนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครบางคน แต่การจดบันทึกอารมณ์ความรู้สึกช่วยระบายอารมณ์ได้ดี เครียดอะไร หงุดหงิดอะไร ในหัวคิดอะไรก็จดลงไปให้หมดเลยค่ะพยายามจดแบบนี้ให้ได้ทุกวันนะคะ สักวันหนึ่งกลับมาอ่านดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเราคิดอะไรไปบ้าง และทีนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ย้อนกลับไปทบทวนความคิดว่าตอนนั้นเรารู้สึกอย่างไร และวันนี้เราคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่า แบบนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจชีวิตของเรามากขึ้น มาต่อกันที่เทคนิคที่ห้าค่ะการยิ้มกว้างๆให้กับตัวเอง รอยยิ้มช่วยละลายความเครียดได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นรอยยิ้มก็อารมณ์ดีทั้งนั้นแหละค่ะ แถมยังอยากส่งยิ้มกลับอีก การยิ้มกว้างๆบ่อยๆเนี่ยทำให้หน้าเด็กลงด้วยนะคะ แค่เดินไปที่หน้ากระจก ยิ้มให้กับคนที่อยู่ข้างหน้า แค่นี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองคิดลบ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็อารมณ์เสียไปเสียหมด ลองนำห้าเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ รับรองได้พลังบวกอย่างแน่นอนค่ะหรือคุณผู้ชมมีไอเดียดีๆ อยากจะแนะนำมาแชร์ สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ยังไงวันนี้ครีมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดกับรายการ CRAFT the Creative Life ใน อี พี ต่อๆไปค่ะ เพื่อชีวิตอิสระเต็มที่ได้ทุกมิติ มิวเทียนทะเล สิบห้า